ฉลองอัครทูตสวรรค์มีคาเอล คาเบียล และราฟาเอล บทอ่านที่หนึ่ง บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ สงครามเกิดขึ้นในสวรรค์ มีคาเอลกับเหล่าทูตสวรรค์ของเขาต่อสู้กับมังกร มังกรพร้อมกับบริวารของมันก็ต่อสู้ด้วย แต่มันพ่ายแพ้ และไม่มีที่พำนักในสวรรค์อีกต่อไป มังกรใหญ่ คืองูดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อว่าปีศาจและซาตาน ผู้ล่อลวงผู้อาศัยอยู่ทั่วแผ่นดินให้หลงไป ถูกโยนลงมาบนแผ่นดิน บริวารของมันก็ถูกโยนลงมาด้วย ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากสวรรค์ว่า บัดนี้ ความรอดพ้น พระอานุภาพ และพระอาณาจักรเป็นของพระเจ้าของเราแล้ว และอำนาจเป็นของพระคริสต์ของพระองค์ เพราะผู้กล่าวหาบรรดาพี่น้องของเรา คือผู้ที่กล่าวหาเขาทั้งกลางวันกลางคืน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเรา ก็ถูกโยนลงไปแล้ว บรรดาพี่น้องของเราชนะผู้กล่าวหา เดชะพระโลหิตของลูกแกะ และอาศัยคำพยานของตน เพราะเขาไม่หวงแหนชีวิต แม้เมื่อเผชิญความตาย ดังนั้น สวรรค์และท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ จงชื่นชมเถิด วิบัติจงเกิดแก่แผ่นดินและทะเล เพราะปีศาจลงมายังแผ่นดินและทะเล ด้วยความโกรธอย่างรุนแรง เพราะมันรู้ว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อสี่สิบเจ็ดถึงข้อห้าสิบเอ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลเข้ามาเฝ้า จึงตรัสถึงเขาว่า นี่คือชาวอิสราเอลแท้ เป็นคนไม่มีมารยา นาธาเอลทูลถามว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อเทศ นาธาเอลทูลตอบว่า รับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านเชื่อเพราะเราพูดว่า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อเทศหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก แล้วพระองค์ตรัสเสริมว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าเปิด และจะเห็นบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้า ขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์